เอาจับกุ้งอีกแล้วครับ จับกุ้งอีกแล้ว <laughs> ในหน้าผมมีหยังเฮ็ดก็จับกุ้งแล้ววันนี้
กินไว้บอ
เออไว้บ่มื้อนี้ เบิ่งเบิ่งครับ กุ้งนี่แน่นอนที่สุดหลายก็หลายโพดวันนี้
อันเดียวพอบ่ ตามเบื้องหลังสอง
เอาไปเลยจับขึ้นมา มีอีกสองหลังอยู่ครับ จุ่มไว้
ที่เขาบอก เขาว่าบกขาดนะ มันเด็ก
นอนบ่พลาด กุ้งนี่แน่นอนเสมอ
กินบดครับ
กุ้งนี่แน่นอนที่สุดนะ
ตัวนั้นอันเดียว แหละ พ่อวะ
โอน
สมาธิกินเบิด
หลายหลายหลายอยู่กุ้งนี่
ขาดว่าล้างอยู่แล้ว โอ้เหนียวบริษัทใส่ทีเดียว
คาดว่าหลังนี่สิหนักกว่าเขาบ่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เด้ ว่าอยู่เหนียวบริษัทได้ใส่ทีเดียว
ขนาดบ่มีเหยื่อเด้ยังเขาซ้ำใส่เหยื่อสิซ้ำได้
ใส่ทีเดียวด้วย เห็น ใส่หนึ่งสองเสือ บ้านยังตอมปากเทิงตี อย่าเขา สำหรับจุดซึ่งรวมมันจะมาดูแก่นี้ โอ้ยขายกับปานนันได้นี่
มันเหิงเลยเปื่อยแล้วมั้งเหรอหรือจังได
ว่าจะมันเป็นหูของผมยังเจาะอยู่ด้วย สำคัญหนูกับมันเนี่ย โอ้ยหนูกัดแนวนี้ ป่านนี้ได้เฉย หนูหนูหนู หนูมันกัดเหรียญ
อืม ได้แล้วอาหารบ่ยากยังวะ
บ้า เราจะไปกันหลากันหลาป้าหลานั่นไหนมา เก็บว่าพอได้แต่ตอนได้มาเฮ็ดกินแล้ว
<laughs>
โอ้
เอาเขียดครับเอาเขียดล่อปลาค่อ นี่นี่น้องหลังบ้านครับเอา
ต้องทำเทปหล่ออะไรจะได้กินนะ
ในหน้าผมมีหยังเฮ็ดก็มาเฮ็ด มาหากินสะหลังบ้านนี่แหละหาปลาคอมันโดดมาฟังพี่ เอ้ยนี่คือการล่อปลาคอครับล่อปลาคอ ล่อปลาคอด้วยเขียดอีโม่ เอาละเออนี่ลอยลอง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 เสร็จแน่ ไม่ต้องทารุ่นเบิ่งผลงานมันสิสัวบ่เนี่ย
ขั้นหนึ่งนี่ใช้แก้พุ่น
อุ้ยบอนมาแล้วเว้ยบอนมาแล้วเว้ยบอนมาแล้วเว้ย
น้อยก็เสร็จ
โอ้ เหยื่อดินคักนี่แจ๋วอยู่เลย
ตอนนั้นเราได้มาหน่อยเว้ย
เอ อ
นี่ไปยืนบังเงามันยืนเห็นเงาเอง
เออ
บังสีเสือมันก็เห็นเอง
ตอนนี้จะเป็นการจอบบึงปลาคอกินเบ็ดสดๆนะครับเนี่ย เห็นสวบได้ไหม เบิ่งอีกหลังนี่ก็เสียบไว้นี่ครับ อีกหลัง นี่จะเป็นการจอบเบิ่งปลาคอกินเหยื่อครับ คันเบ็ดเฮายังยาวเลยครับคันไม้ไผ่ เบิ่งอีกหลังกันอีกหลังกันอีกหลังกัน สิได้ภาพเด็ดบ่น้อวะฮะ
นี่ ไม่ขายกันอยู่ กันอยู่เนาะ
เป็นการซุ่มเบิ่งปลาคอนะครับเฮาซุ่มเบิ่งปลาคอ มันจะกินเหยื่อเฮาบ่ อ๋อทั้งพี่ครับ พี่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 ปอนอะไรทั้งพี่ ปุ่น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 อีคออีคออีปุ่นครับพี่น้อง ปุ่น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  ยังเห็นเขียดเท่าเลยมันแตกวุ่นวุ่นเนี่ย นี่เขียดเท่าก็รออยู่นี่ครับเขียดเท่า ลูกคอกมันม่อนนี่เนาะ
ปลากระเดิดเด้ มันไหลกินปลากระเดิดเลย
อ๋อ
ปลากระเดิดลูกปลากระเดิดได้
ปลาคอไล่สัวปลากระเดิดครับตะกี้ เอา ถ้ารุ่นมันจะไม่กินเนื้อเขียดเท่านี้เนี่ย อ๋อเดี๋ยวเขาดินดีขนาดนั้นมาสอบแม่สอบแม่
ปลากระเดิดแล้วเข้ามา
บัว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 เขามาหาเหยื่อเลยบัวบัวบัว บอกเขามาหาเหยื่อเลยเว้ยเหยื่ออยู่นี่เหยื่ออยู่นี่ ปุ่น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  โอ้ยไหล ไหลคบปลากระเดิดจุพุ่น รุ่นบ่กินเนื้อจักเทื่อเอาสิเปลี่ยน
เห็นทำเลก่อน
เปลี่ยนทำเลเปลี่ยนทำเลเปลี่ยนทำเลบ่กัดจักเทื่อ เอาเปลี่ยนมองครับเปลี่ยนมอง มันอยู่แต่ทางพูน เดี๋ยวเปลี่ยนไปปักทางพูนดีกว่าพูน
ยื่นมันเข้ามาอยู่
นี่เนี่ย ตะกี้มันมาบวนมองนี้เนี่ย เปลี่ยนมุมไหมครับตะกี้มันบอกว่าเขามาใกล้ เอาถ้ารุ่นกันต่อมุมเนี่ย
โอ้ยมันจะมัน มันเขามากัดอย่างนี้นี่มากัดจนแยงเพื่อนเลย มาคนที่มาแล้ว
โอ้จอร์ด มันมาแล้วจอร์ดโอ้โห มาแบบคลื่นยักษ์เลยโอ้ยเป็นตาย่านครับ จอร์ดจอร์ดมันมาแล้วโอ้จอร์ดเอ้ยมันมาแล้ว จอร์ดจอร์ด มันจะมาถล่มแล้วแล้วจอร์ด